ของอีกอย่างที่เป็นของที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็คือ
มะขามนี่ไงมะขามอยู่ตรงนั้นนะ
ลิงลิง ลิงเราถ่ายกับหมูลิงไหมล่ะ
ลิงลพบุรีเนี่ยเราเคยต้องไปถ่ายรูปใกล้ๆมันมาแล้ว แล้วก็ค้นพบว่ามันไม่
จ้ะ
work
เออ
อย่าไปถ่ายกับมันเลยดีกว่า
อ่า
นะเราถ่ายกับของขึ้นชื่ออย่างของจังหวัดลพบุรีก็คือดินสอพองนะคะ
อ๋อ
ที่นี่เป็นแหล่งดินสอพองนะคะ ที่จังหวัดลพบุรีเราก็เลยจะเอามาเป็นโจทย์ในการถ่ายรูป
อืม
Wanna Be On Top ของเราในครั้งนี้นะคะ
ไม่อยากถ่ายกับดินสอพองอ่ะอยากถ่ายกับอีสอพลอได้ไหม
เฮ้ยเอาเลยอีนี่มันต้องโดนนี่จ้ะ
เลือกมาคนละคนอีสอพลอเลือกกันแล้วก็ถ่าย
อะไรนะเราต้องเอาดินสอพองมาอะไรนะแล้วก็
แต่งหน้า
แต่งหน้าแล้วแต่จะ create อะไรแล้วก็ถ่ายเป็นรูป
อ่า
portrait ออกมานะคะ
อ่า
ก็คือ
อ่า
present ดินสอพองลพบุรีนะคะตามสไตล์ตัวเอง
พอมันออกไวไงมันคิดไม่ทันไง
ชุดเนี่ยเตรียมไม่ทันก็เลยให้ถ่ายเป็น portrait เห็นแค่หน้าเอาอย่างนี้
ขอตำหนิเลยนะคะ
เพื่อคุณผู้ชมจะได้
ขอตำแตงด้วยค่ะหิว
ถ่าย portrait คุณผู้ชมจะได้รู้ด้วยค่ะ ว่าขายสวยไม่ได้ขายขำนะคะ
ค่ะ
ดินสอพองนะคะจะไม่เอามาทาหน้าอย่างเดียวคราวนี้คิดว่าจะเอามาพอกหน้าเลยดีกว่าให้มันที่จริง reference ก็คือหางหมูแต่ว่าเรามาใช้กับหน้าก็เปลี่ยนก็ได้ค่ะดินพอกหน้าหนู
ปอนเหมือนแต่งหน้าเค้กเหมือนกันเนาะเป็นเค้กขนาด2 ปอนด์ด้วย เฮ้ย ขออีกก้อนดีอะเจน
เฉยๆ
present concept present ดินสอพองค่ะ ไม่ใช่ concept ดินสอพองนะคะท่านโทษนะคะ อันนี้พี่ปอนทำอยู่นี่คือเป็นสไตลิสต์หรือว่ากำลังพอกบ้านดินอยู่ค่ะ อันนี้กำลังฉาบน้ำดินที่บ้านดินอยู่หรือว่าอะไร
ไอปอนก็คือเมื่อกี้ที่เรียนรู้มาก็คือได้ใช้เลย
ใช่ค่ะ
เออชอบอ่ะ
เอาเข้าปากแล้ววะ
เออนี่ถ้ากูไม่มีงานต่อนะกูทั้งตัวค่ะมึงแพ้ค่ะ
ความสู้ของกระเทยอะค่ะ ความสู้สุดนะคะ
ติดที่กูมีงานหรอกนะได้
แล้วเวลาเราเล่นสงกรานต์มีใครเคยป้ายดินสอพองเราไหม
ไปขอเขาด้วย เวลาเล่นสงกรานต์อ่ะจะแปะดินสอพองเองออกจากบ้านเพราะว่า
อ่า
ให้มันดูสวยอะเขาจะบ้าเออให้มันดูสวยเลยอะไรเงี้ย
เออ
ให้มันดูว่าผ่านมาแล้ว
เพราะว่า ถ้าไปหวังโดนแปะในไม่โดน
ไม่มี ก็คือ เดินออกจากบ้านตอนช่วงสงกรานต์ออกไปยังไงกลับมาอย่างนั้น คือทั้งแห้งและไม่มีแป้งติดนะคะ ลพบุรีมันเมืองลิงมันเป็นลิงกังไม่ใช่หรอ นี่ทำไมเป็นลิงวอกไปแล้วนะคะ
ลิงก๊อตค่ะไม่ใช่ลิงกังค่ะ
เสร็จแล้วแหละมั้ง
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรเธอพูดว่าอะไรช็อตสุดท้ายมันไฮไลท์ไปเลย
แป๊บนึงอีปอนสนุกสุดเลยวันนี้
กูบอกพอแล้วอีปอนบอกว่ายังไม่หมดเลย
หมดแล้ว
พอพอแล้วพอ โอ๊ย
เธอพูดว่าอะไรเธอพูดว่าอะไรพูดดีๆ ค่ะวันนี้นะคะถ่ายรูปแบบว่าโดยเป็นการ present ดินสอพองนะคะดิฉันก็จะให้เห็นว่าแบบเฮ้ยไม่ว่าแบบจะเป็นหน้าเราหน้าจริง หรือเป็นหน้าที่แบบว่าที่ถูกป้ายด้วยดินสอพองนะคะ มันก็จะมีความงามในแบบของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าหน้าเราจะเป็นยังไง และคอนเซปต์ในการถ่ายรูปครั้งนี้ของดิฉันนะคะ นั่นก็คือ True Beauty ค่ะ
แม่ถ้าลูกมึงดีเท่าตะลิมปิงนะให้ชนะไปเลยพูดแค่นี้ กูเปรี้ยวแต่กูหยีหน้าไม่ได้
แต่มันล้าวนะมันล้าวอุ้ยแต่มันสวยอ่ะในกล้องอ่ะ
นะ
บ้านดินกับพี่ก๊อฟอะไรทับถมเยอะกว่ากัน
ถ้าหลังนี้นะหลังนี้ประมาณ18 ปีครับ ก็ยังน้อยกว่า
ก็เป็นน้อย
น้อยกว่า
ก็ยังน้อยกว่า
ไม่ต้องลบบุรีนะคะลบไฟล์ไปเลยค่ะ ไม่ใช่ของ
อย่าให้หัวเราะ ฉันร้องไห้อยู่
มันไม่ใช่ของนางค่ะของกูนะคะเมื่อกี้ลบไฟล์ไปได้เลยค่ะ
นี่พีเตอร์บอกขนลุกเลย
โอ้ยหมายถึงสวยเหรอจ้าปีเตอร์
แม่ขนลุกตะลิงปิงกินกันไปได้ไงเปรี้ยวเลย
ว่าขนลุกลุกพี่ก๊อฟขนลุกตะลิงปิง
กินไปได้ไงมันเปรี้ยว
เป็นไปได้ไง
มึงเริ่มแข็งแล้วอ่ะ
หมายถึงหน้า
พี่ก๊อฟ
ไม่เริ่มค่ะ
พี่ก๊อฟเขาไม่ได้เริ่ม
ไม่ใช่ดินสอพองนะ
นานแล้ว
อ่ะจริงคอนเซ็ปต์นี้นางได้เปรียบอีกแล้ว
ทำไม
ดินสอพองกับรองพื้นนางอ่ะแป้งสีเดียวกันเลย
เฉดเดียวกันเหรอ
เฉดเดียวกันเลยเนียน
คือนี่เขากะมาแล้ว กะสือ
จะห่างอีสัตว์เป็นผู้ชาย
มึงพี่ก๊อฟทาไม่ใช่ดินสอพองอ่ะเป็นดินสอเผา
ของคนอื่นอาจจะแบบเหมือนอะไรเงี้ยคือแต้มของเขาเรียกว่าจิตรกรรมฝาผนัง
เขาก็แต้มเหมือนกันแต่เพื่อนไม่ได้แต้ม ผาแต้ม
อันนี้เขาเรียกว่าภาพจิตรกรฝาผนัง
ภาพจิตตะแก่ฝาผนัง
ค่ะวันนี้นะคะเจนนี่เอาดินสอพองนะคะมาทำเป็นน้ำตานะคะเนื่องจากเจนนี่เศร้าร้องไห้จนน้ำตาของตัวเองไม่มีแล้วนะคะเจนนี่ก็เลยหลั่งน้ำตาออกมาเป็นดินสอพองนะคะเจนนี่ก็เลยจะใช้คอนเซปต์ว่า no more tears left to cry ค่ะ no more tears left to cry ค่ะ no more tears left to cry ค่ะ
แปลกมากเลยอ่ะไม่เคยได้ยินความเชื่อที่แบบศพต้องเอาดินสอพองปิดหน้าปกติมันต้องใช้ขี้ผึ้งปะวะ
มันเป็นความเชื่อแบบใหม่ไม่อันนี้ถ่ายไปติดตรงไหนหรอปะ
ตรงไหนคะ
ติดไปตรงหน้ากรงเนี่ย <laughs> รู้ว่าอันเนี้ยเป็นชื่อวิทยาศาสตร์อะไร อันนี้ดินสอพองเจ้าไหนรู้ปะ
เจ้าไหนคะ
เจ้าที่ค่ะ เอฟเขาบอกว่าอุ๊ยเสื้อมันติดแต่เขาดึงเสื้อลงเลยอีมดกับอีแบงค์ร้องอุ้ย
โปได้ไม่น่าเกลียด
น่ากลัวค่ะไม่น่าเกลียดน่ากลัวค่ะ
แล้วอีมดมากนะเขาดูรูปใช่ปะเขาบอกว่าขอดูรูปหน่อยอีมดทำ แล้วก็
ถ้าอยากให้น่ากลัวมากกว่านี้ต้องมากลางคืนค่ะกลางคืนจะหลอน
ตอนนี้ก็น่ากลัวแล้ว
พอแล้ว
น้องว่าให้น่ากลัวเดี๋ยวต้องมาตอนกลางคืนค่ะจะหลอนมากเลยค่ะ หนูมาดูก่อนลูกหนูเข้ามาดูก่อนตอนนี้ก็จะหลอนเหมือนกัน
เรากำลังส่องสัตว์อยู่ตอนนี้
ใช่
เตอร์อยู่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเครียดเลย
ไปเตอร์ไปอย่าดูลูกไปไปอย่าดูนะ เอ๊ะมันเหมือนมาเช่าบ้านดินมาถ่ายหนังโป๊ อีแบงค์มองหน้ากูเหมือนอยากขอความช่วยเหลืออะไรก็ไม่รู้อะ
ขึ้นซับด้วยนะว่ารับแขก
ขึ้นซับน้ำเหลือง
ซับน้ำเหลืองขึ้นซับน้ำเหลือง
ขึ้นซับด้วยไม่ได้เป็นภาษาเป็นอะไรบอกว่าน้ำเหลือง แต่อันนี้เหมือนต่างประเทศเลยนะเขามีประเทศตองก้าใช่ปะอันนี้ประเทศตองเหลือง อย่าบ้านดินเลยกูเห็นแล้วอยากบ้านแตกเลย
เดี๋ยววันนี้เราทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ
น้องเปลี่ยนคอนเซปต์ละน้องไม่เอาแบบพวกชนเผ่าละน้องเอาแบบว่า feel อันนี้แหละ
น้องเอาแบบชนแล้วเผาดีกว่าค่ะ
ไม่รู้แต่ทิศออกว่าถ้านางเป็นชนเผ่าอะนางอยู่เผ่าอะไรรู้ปะ
เผ่าอะไรคะ
เผ่าผีค่ะ จ้าที่เอาดินสอพองมาทาหน้า
พอง
ดินสอพองมาทาหน้า
เราออกเสียงไม่ถูกเลยเราต้องเก่งภาษาไทยเราฝึกให้มากกว่านี้เราเป็นพิธีกร
อ๋อ ได้ค่ะแม
กอด่ ดิ
ดินสอแม่ง
นสอพองค่ะที่เราให้ present ความเป็นของดีเมืองลพบุรีอย่างหนึ่งนะคะ
จ้า จ้า
มาดูรูปกันนะคะว่าแต่ละคนเป็นไงบ้างนะคะเริ่มที่รูปแรกค่ะ ดิฉันเองนะคะ
ไม่เหมือนชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านจริงๆเลยอ่ะ
และในมือคือฉันว่าไม่เหมือนถือดินสอพองไอ้พอกนะ เหมือนปูนไว้กินกับหมากเหมือนกัน เหมือนเตรียมเคาะ snack ไปกินตอนบ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อสวยนะ
นะคะ คนมันสวยก็ต้องสวยปะ
ให้คนอื่นเขาชมค่ะ
และรูปต่อไปค่ะ
สนุกนะแม่สนุกนะ
มึงอะสนุกค่ะกูไม่ได้สนุกค่ะ
สนุกอยู่คนเดียวเลยค่ะ
สนุกนะ
ลักษณะหน้าเหมือนอันเนี้ยสวยเหมือนเค้กลาวา ที่มันจะไหลๆหน่อย
ไหลไหลมีคน
แล้วมีคนมาเมนว่าคิดดีไม่ได้เลย
อุ้ยก็คิดให้มันดีๆสิคะทำไมคุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นน้ำ
ทำไมคะ
เฮ้ยคิดตรงไป
แล้วยังไงคะคุณผู้ชมจะเก็บรูปไป
ไม่มี น่าจะไม่คิด
เหรอ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะและรูปสุดท้ายค่ะ
นี่
อารมณ์มันคืออะไรมันมีอารมณ์เศร้าอารมณ์ดีอารมณ์ร้องไห้
เศร้าเหรอ เขาอยากได้เป็นน้ำตาร้องไห้เงี้ยหรอ
อืม
ทานโทษนะคะคือให้ present การใช้ดินสอพองอ่ะเข้าใจสมมติว่าเราทาตรงไหนใช่ป่ะเราก็ต้องการให้มันเห็นชัดใช่ป่ะทีนี้ถ้าถอดเสื้อเราก็คิดว่าเราหรือเรามีการพอกตัวหรืออะไรอย่างงี้
ปาดไหล่ไหม
ทำไมก่อน
รูปปิดแค่นี้ได้ไหมล่ะยังไงอ่ะ
ได้ไหมล่ะหรือ
ไม่ปิดข้างบนไหมล่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ไหมล่ะอย่างนี้ไหมล่ะ
อ่ะดีกว่าดีกว่าดีกว่าเลยดีกว่าเยอะ
อย่างนี้ไหมล่ะ เซตนี้เราได้เปิดโหวตผ่านทาง Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทยนะคะ หล่อฉันได้เหรอ
น้อยแต่มากของจริงอันเนี้ย
เป็นคนรุ่นๆกัน
ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เล็งเห็นการ present อย่างนี้แหละว่าไม่ได้ของโบราณโบราณมันก็ต้องคนโบราณโบราณ
มันเหมือนใช้จริงอ่ะ
มันถึงจะแบบ present ได้ก็ตอนนี้ก็เปิดรับนะคะพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นดินสอพองนะคะแป้งน้ำควินนานะคะหรือ
น้ำอบนางลอย
น้ำอบนางลอยนะคะ อะไรเงี้ยสครับมะขามเงี้ยขอให้เข้ามาเลยนะคะทางเราแบบยินดีมากอันนี้ถือเป็นภาพตัวอย่างของงานเป็น portfolio ของดิฉันนะคะตัวอย่างให้นะคะ
ไปอยากไปยิง ad ใน Facebook ได้
ทำไม
ไม่อยากยิง ad ผมจะให้ยิงมึงเลย
เทยเที่ยวไทย